แกงป่าไก่ร้อนๆ ราชานผักสดนะครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ขั้นตอนแรกเราตำเครื่องแกงก่อนครับ หอมแดง พริกสดกระเทียม ตะไคร้ข่าครับ ใส่เลยครับ โขลกแค่พอหยาบๆพอนะครับ ประมาณนี้พอครับ ผสมเครื่องแกงตลาดลงไปนิดนึงครับ เครื่องแกงที่เราซื้อมาเครื่องแกงเผ็ด ไก่ที่เราใช้วันนี้นะครับ เป็นไก่สะโพกเลาะกระดูกออกนะครับ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้น หั่นเป็นชิ้นพอดีคำครับ พริกแกงที่เราโขลกไว้นะครับนำมาคั่วไฟให้หอมก่อนครับ ใช้ไฟอ่อนนะครับ คั่วไปเรื่อยๆ ให้พริกแกงเรามีกลิ่นหอม พริกแกงเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะครับ เราก็ใส่น้ำ เติมน้ำไปเลยครับ
อันนี้ขวดเฮาเด้อเจ๊ ขวดเฮาเด้อเฮาสิเอามาขวดละยี่สิบบาทเมื่อวานนะ
น้ำแกงเราเริ่มเดือดแล้วนะครับ เราปรุงรสชาติเลยครับ น้ำตาลทรายครับ นิดหน่อย ผงชูรสครับ รสดีครับ น้ำปลาครับ น้ำปลาร้าครับ เพิ่มความแซ่บนัวครับ ชิมรสชาติดูเลยครับ ชิมรสชาติได้ที่แล้วนะครับ เนื้อไก่ที่เราหั่นไว้ครับ ใส่เลยครับ ตามด้วยผักครับ มะเขือถั่วฝักยาว พริกหยวกครับ มะกรูดฉีก พริกแดงซอยครับ ใส่เลยครับ เนื้อไก่เริ่มสุกแล้วนะครับ ผักก็เริ่มสุกแล้วนะครับ ชิมรสชาติได้ที่แล้ว ใบกะเพราครับ ใบยี่หร่าฉีกครับ สีสันน่าแซ่บมากครับ แกงป่าไก่ ปิดแก๊สพร้อมเสิร์ฟเลยครับ แกงป่าไก่ร้อนๆ ราชานผักสดนะครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ